ประเภท 10 กิโลเมตร
นี่คือ overall หญิงครับ แล้วก็ overall ชายครับ overall สามน้องกบน้อยครับ overall หญิงลินดาจันทชิตนะครับ overall ชายเป็นน้องเจษเจษดานะครับ จากอุดรธานีครับ นี่บอมครับลูกศิษย์วันนี้ติดอสามครับ สุดยอดมากๆเนี่ยคนเก่งครับน้องคนเล็ก
เดี๋ยวท่านประธานพร้อมคณะนะคะ ด้านบนเวทีนะคะ มอบให้เสร็จเลยนะคะเวทีนะคะมอบ
ให้น้องฟุกครับ น้องฟุกติดที่หนึ่ง overall ด้วยนะครับ เป็นลูกศิษย์ในสังกัดโบด้วยครับ วันนี้ชนะเลิศระยะ fun run ครับ น้องฟุกยินดีด้วยฟุก
45ถึง 49 ปีชายอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ
เอาเงินรางวัลเดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านไปหนึ่ง สำหรับผู้ได้รางวัลนะครับลำดับหนึ่งสองสามติดต่อรับเงินรางวัลที่จุดอำนวยการนะครับผม เรามีฝ่ายเหรัญญิกรอมอบเงินให้ท่านอยู่นะครับติดต่อเลยนะครับใช้อ่าป้ายห้อยคออันดับท่านติดต่อรับรางวัลเลยนะครับ
เดี๋ยวอยากไปสัมภาษณ์น้องเจดครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสัมภาษณ์เจษดากันครับ น้องเจดครับ น้องเจดน้องเจดพี่หนุ่มสัมภาษณ์หนะครับน้องเจดครับสวัสดีครับ น้องเจดเป็นไงบ้างวันนี้
ก็บรรยากาศดีครับไม่ร้อนมากเกินไปครับ
ดีเนาะ ครับนี่คือ overall ลำดับที่หนึ่งนะครับ เป็นทำลาย personal best ด้วย
ใช่
personal best ตั้งไว้สามแปดสามแปดเนาะ เจดวิ่งไปเท่าไหร่ครับวันนี้
เมื่อกี้วิ่งอ่าสามสิบห้าสองหนึ่ง
ต่อไปขอเชิญมอบ นักกีฬารับมอบรางวัลประเภทมินิมาราธอนหนึ่งกิโล 45ถึง
นะเป็น overall ลำดับที่หนึ่งนะครับ overall ชาย รับโบนัสไปเลยห้าพันแล้วก็ overall หนึ่งด้วยสองพัน
อาจารย์ มอบ
เป็น
รับวันนี้ครับเจ็ดพันครับ สุดยอดมากยินดีด้วยครับเจดครับ
พออยู่ครับ
ครับ น้องปาสวัสดีครับ น้องปา
สวัสดี
น้องปาเป็นไงบ้างวันนี้ ผลงาน
เออ
คุณพิรุห้าคุณนิยม
สบายค่ะวันนี้ได้ได้ PB มาใหม่
สำรวม
โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ
อันดับหนึ่งครับ
ค่ะ
PB แรกที่เราวิ่งกันที่ขอนแก่น
วิ่ง หนึ่ง
10K ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เนาะวันนั้นวิ่งมากับน้องลินดาด้วย
ใช่
วันนี้ยิ่ง
ครับพอขจรเดช
top เลยอะวันนี้
อ๋อวันนี้ผ่อนไม่ใช่ราคาที่เราคุยกัน
<laughs> ลินดาผ่อนแต่พี่ไม่ไหวไปอ่ายินดีกับ Personal Best ด้วยครับ วันนี้ น้องปาวิ่งเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ
วันนี้อ่าตามนาฬิกาสามสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหรือศูนย์หกนะคะ
โหเนาะ Personal Best เขาตั้งไว้ 45 45
อันดับสามครับคุณประดิษฐ์
ใช่
แต่น้องปาวิ่งวันนี้ 37
คุณประดิษฐ์สารอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะ 37
ครับผม
สามสิบเจ็ดศูนย์ห้า
เชิญครับ
โอ้โห เพราะที่ที่ขอนแก่นเราวิ่งไว้
สาสามสิบเจ็ด
หนึ่งสี่ถ้าพี่หนงจำไม่ผิด
ไม่ค่ะสามสิบเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็
หนึ่งเก้าใช่ไหม
ไปก้าวท้าใจเมื่อกี้ก็
ประธานนะคะท่านสุภชัยโพสุนะคะมอบนะคะหนึ่งถึงห้าเลย
ค่อยได้ per เอ่อ personal best มาก็คืออ่าสามสามสิบเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็วันนี้มาก็ทำไปอีก
อืม อ๋อ ยินดีด้วยพี่หนงยินดีด้วย เพราะว่าวันนี้ก็ไปกับน้องลินดาได้เกือบห้ากิโล แต่หลังจากนั้นก็หลุดเลย
โอ้ยไม่เราเราคุยกันว่าพอเราจะผ่อนไงค่ะ
พี่หนงหลุด เนาะผ่อนไม่ไหวไม่ไหวครับ อากาศแล้ววิ่งยากด้วยวันนี้พี่หนงรู้สึกว่าพี่
แต่มันมันฝุ่นมันเป็น
อ่าใช่ใช่ครับ
PM มันแสบจมูกด้วยนะคะใช่
ใช่ใช่ แต่เห็นว่ากลับเพิ่งกลับจากต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพิ่งกลับจากเนปาลมาได้ไม่กี่วันยัง
โอ้โห ครับ ไปไปงานอะไรฮะที่เนปาล
เอ่อเป็นเอ่ออาเซียน cross country ของที่เนปาล
อ๋อผลงานเป็นไงมั่งครับ
ต่อไปจะมีการมอบรางวัลในประเภท
เอ่อ เข้าอันดับที่หกรวมแล้วก็ได้ที่สามกลุ่มเอ่อกลุ่มรวมได้ประเภททีมค่ะได้ที่
ประชันก่อนนะครับผม
อ๋อ ทีมชาติไทยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้ยินดีกับน้องปลาด้วย ยินดีกับ personal best ที่สนามท่าอุเทนด้วยครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีด้วยครับน้องปลาครับผม